ยกดินแดนให้กับรัฐอื่นทำได้อย่างไร สันติวิธีที่โลกเคยใช้เพื่อยุติความขัดแย้ง แล้วเคยมีรัฐไหนยกดินแดนให้ประเทศอื่นบ้าง ช่วงนี้เราอาจได้ยินเรื่องการยกดินแดนเพื่อสันติภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐแนะประธานาธิบดียูเครนให้ยอมทิ้งไครเมียแก่รัสเซียเพื่อยุติสงคราม หรือบางครั้งก็เป็นการแบ่งปันดินแดนพิพาทในอดีตที่ไม่ก่อให้เกิดการเสียเลือดเนื้อ จนสงสัยว่าการยกดินแดนให้กับประเทศอื่นนั้นสามารถทำได้อย่างไร และมีประเทศไหนบ้างที่เคยยกดินแดนให้กับรัฐอื่น เว็บไซต์ Oxford Public International Law ให้คำนิยามการยกดินแดนไว้ว่า เป็นข้อตกลงภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศที่รัฐหนึ่งโอนกรรมสิทธิ์ดินแดนให้กับอีกรัฐหนึ่งด้วยความยินยอมจากทั้งสองฝ่าย เป็นหนึ่งในวิธีที่รัฐต่างๆ สามารถได้มาซึ่งดินแดนโดยชอบด้วยกฎหมายและสันติวิธี หัวใจสำคัญของการยกดินแดนจำเป็นต้องได้รับการยินยอมจากทั้งสองประเทศ และต้องเกิดจากความเห็นชอบตรงกันอย่างแท้จริง ไม่ใช่การข่มขู่หรือใช้กำลังทางทหารเข้ายึดครองนอกจากนี้การยกดินแดนจะไม่ใช่การรวมดินแดน ผนวกดินแดน แยกดินแดน หรือให้เช่าสัญญาดินแดน เพราะวิธีการได้มาจะแตกต่างกัน แล้วมีกรณีไหนบ้างที่มีการยกดินแดนโดยที่ทั้งสองฝ่ายต่างตกลงด้วยความสมัครใจ การซื้อหลุยเซียนาจากฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม ของสหรัฐ ถือว่าเป็นตัวอย่างการโอนกรรมสิทธิ์ดินแดนที่โด่งดังสุด โดยสหรัฐซื้อดินแดนในราคา สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ขนาดพื้นที่ของสหรัฐใหญ่ขึ้นเป็น สอง เท่า นอกจากนี้ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด สหรัฐยังซื้อ阿拉สกาจากรัสเซียด้วยในราคา เจ็ดล้านสองแสน ดอลลาร์สหรัฐ นอกเหนือจากการซื้อขายดินแดนแล้ว ในอดีตยังเคยมีการแลกเปลี่ยนดินแดนซึ่งกันและกันด้วยยกตัวอย่างเช่นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ สหราชอาณาจักรยอมยกเกาะเฮลิโกลันให้กับเยอรมนี เพื่อแลกกับสิทธิการปกครองเกาะแซนซิบาร์ ซึ่งปัจจุบันเป็นของแทนซาเนียหลังได้รับเอกราชเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้การยกดินแดนหลายกรณีก็เป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างดินแดนตามสนธิสัญญาสันติภาพ อย่างสนธิสัญญาสันติภาพปารีสปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ทำขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เช่น กรณีที่ฟินแลนด์ยกพื้นที่บางส่วนให้กับสหภาพโซเวียต ปัจจุบันการยกดินแดนมักเกี่ยวข้องกับส่วนเล็กๆของดินแดนตามแนวชายแดน ดังนั้นการยกดินแดนจึงเป็นเทคนิคทางกฎหมายที่ใช้ในการปรับปรุงแนวเขตแดนระหว่างรัฐเพื่อนบ้าน ขณะที่ประเทศไทยเองสมัยก่อนก็เคยมีการแบ่งปันดินแดนพิพาทกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียด้วยสันติวิธี โดยไม่จำเป็นจะต้องเสียเลือดเนื้อเลย